มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะคะ ราคา ไซส์นี้นะคะ ความสูงประมาณเกือบสองฟุต ตัวนี้อยู่ที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ต้นไม้มงคล เสน่ห์จันทร์ขาว เป็นต้นไม้มงคลยอดนิยม มีความเชื่อในเรื่องเสริมเมตตามหานิยมเมตตาค้าขาย อันนี้นะคะก็จะ ใครเห็นใครรักนะคะทำงานก็จะมีเจ้าเจ้านายที่รักใคร่เอ็นดูผู้ที่ทำการค้าการขายนะคะก็จะเรียกลูกค้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย ตัวนี้ก็จะเป็นความเชื่อในเรื่องของต้นว่านมงคล ไม้มงคล เสน่ห์จันทร์ขาวก็คือตัวนี้นะคะ ลักษณะของเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ตัวนี้ก้านขาวๆสีออกขาวนวลนะคะ ตัวนี้ ใบลักษณะก็จะคล้ายใบโพธิ์ มีริ้วใบที่ชัดเจนนะคะ กระดูกใบตัวนี้สีเหลือง เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ กระดูกใบมีสีเหลือง ส่วนท้องใบนะคะ อันนี้ก็จะ มีกระดูกใบนะคะที่นูนมาเล็กน้อยนะคะ ใบสวยงามมาก ต้นนี้สวยงามมากๆสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาว กำลังแตกหน่อ ให้ลูกอย่างดีเลยด้วยปุ๋ยชีวภาพต่างๆนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ชอบเคมี เขาจะไม่ชอบปุ๋ยเคมีนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาว ลักษณะดินที่เสน่ห์จันทร์ขาวชอบนะคะ ก็จะเป็น ดินร่วน ดินใบก้ามปู ดินที่มีอินทรีย์วัตถุระบายน้ำได้ดีนะคะ อย่าให้น้ำขังเฉอะแฉะนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะ ตั้งเอาไว้ ในฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ระบายน้ำได้ดีนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาว อ่าอันนี้สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ออกดอกดอกของเขามีกาบหุ้มนะคะ ตัวนี้คือลักษณะดอกของเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ก็จะมีสีขาวและมีกาบหุ้ม เป็นต้นไม้ยอดนิยมในขณะนี้ มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะคะ ราคา ไซส์นี้นะคะ ความสูงประมาณเกือบสองฟุต ตัวนี้อยู่ที่ณตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท อ่ามีลูกติดออกมาแบบนี้ ถ้าสมัยก่อนหน้านี้ต้นประมาณนี้ก็จะอยู่แค่ประมาณเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วนะคะ อ่าก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวบ้านของคุณป้า